One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้ากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันนี้ผมอยู่ที่ อู่ช่างทุยบ้านหินโคลนอำเภอปราสาทนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม รถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งคันของทางค่ายทางภาคอีสานนะฮะคันนี้เป็นอย่างไรบ้างถูกอกถูกใจหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ความเป็นมาเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ อาจจะถูกอกถูกใจ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านได้นะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ คันนี้เป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ เป็นลูกค้าจากทางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ดูรูปทรงแล้วสีส้มฮะคาดด้วย สีเขียวและสีเหลืองสลับกับสีส้มเป็นสีที่ดูแล้วดูไกลๆแล้วสวยงามมากนะครับ นี่เป็นสไตล์ของช่างทุยนะฮะ โครงนี้เป็น โครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการคว่ำโครงลงนะฮะ สังเกตดู ตรงที่พักเท้านะฮะ ที่พักเท้านี่จะไม่มีสายพานเลยนะครับ เพราะว่าสายพานได้ถูกคว่ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะ คันรถคันนี้ลืมบอกไปนะครับว่าเป็นผู้สูงอายุนะฮะ นี่ก็จะเป็นการทดสอบนะฮะ ทดสอบก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ รถคันนี้ช่างทุยรับทำอยู่ที่ราคา 30,000 บาทนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นที่ 30,000 บาทในสภาพเช่นนี้นะฮะ 30,000 บาทนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้ทั้งโครงทั้งเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า 30,000 บาทนี้ ลูกค้านำโครงและเครื่องมาให้ที่เหลือช่างทุยจัดการให้บริหารจัดการให้หมดนะครับ ราคา 30,000 บาท จะได้รูปตรงนี้นะครับ ขับได้อย่างเดียวนะครับ และก็ลากจูงได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีใบมีดด้านหน้า ไม่มีผานไถหลัง ไม่มีชุดไฮดรอลิกนะฮะ ถ้าชุดไฮดรอลิกก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ แต่อย่างที่เห็นลากจูงได้อย่างเดียวนะครับ ลากสาลี่ได้อย่างเดียวนะครับ ทดสอบแล้วโอ้โห ยางนี่ก็เป็นยางใหม่นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหแหมช่างทุยนี่ใจถึงจริงๆนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ สี่ แปด แปด เก้า แปด นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำส่งลูกค้ากัน นะฮะ พรุ่งนี้จะนำส่งลูกค้าจะต้องเอาขึ้นรถนะฮะ เดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นรถแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ ส่งถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงมือลูกค้านะฮะ ลูกค้าเลี้ยงวัวไว้ได้หลายตัวทีเดียวนะครับ เอาไว้ไปสำหรับลากสาลี่ ลากเฟืองในนามาให้วัวนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย และถ้าสนใจจริงๆนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ช่างทุยบ้านหินโคนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ตามเบอร์โทรที่ผมได้ทิ้งหน้าจอไว้นะครับ ขอบคุณครับ